เว้นหายไปนานตั้งแต่ทำรีวิวเกมเก่า Batman Arkham City ไป ตอนนี้ก็ได้เวลาสักทีที่จะกลับมาทำซีรีส์ Batman กันอีกครั้งในซีรีส์ Batman Arkham Origins ถึงแม้ว่าซีรีส์นี้มันจะไม่เชิงว่าจะเป็นซีรีส์เดียวกันกับพวกภาค Asylum City และก็ Knight แถมทีมที่ทำก็ดันเป็นทีมคนละทีมกันอีก เพราะงั้นถ้าเกิดจะให้มองว่าภาค Origin จะเป็นหนึ่งในนั้นก็คงจะไม่ได้ แต่ในเมื่อผมเห็นว่าทุกคนอยากจะให้ผมทำภาค Origin กันซะเหลือเกิน ก็โอเค จัดไปครับ ไปเล่นมาให้แล้ว แล้วก็พร้อมแล้วที่จะเอามาทำรีวิวเกมเก่าให้ฟังกัน แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคยวิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน GPU 2 Shop หากคุณกำลังมองหาคอมพิวเตอร์ใหม่สักเครื่องที่ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เริ่มต้นที่เอาไว้ใช้ทำงานหรือว่าเล่นเกมเล็กๆน้อยๆหรือแม้แต่เครื่องระดับทำงานหนักๆฟาดได้ทุกเกม ผมก็ขอแนะนำร้านนี้เลย ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนทางร้านได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับเอาละก็ขายของกันอย่างเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่ารีวิวเกมเก่า Batman Arkham Origins ในวันนี้มันจะมีเนื้อหาเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ เรื่องราวของ Batman Arkham Origins จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนภาค Asylum เพราะว่าในภาคนี้ Batman เพิ่งจะได้เจอกับศัตรูตัวฉกาจอย่างโจ๊กเกอร์เป็นครั้งแรก และในตอนนี้ Batman ก็ยังเป็นเหมือนศาลเตี้ยในเงามืดที่แน่นอนว่าทางตำรวจก็ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำแต่ถึงอย่างนั้นแบทแมนก็ยังคงเลือกทำในสิ่งที่ตนเองคิดว่ามันถูกต้อง มันจึงทำให้เขาต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวของเหล่าอาชญากรตัวฉกาจจนถึงขั้นต้องกลายเป็นผู้ที่ถูกตั้งค่าหัวมูลค่าสูงถึง 50 ล้าน แถมยังต้องรับมือกับนักฆ่ามืออาชีพพร้อมกับทางตำรวจไปพร้อมๆกัน แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้แบทแมนยอมถอย เพราะเขาเชื่อเสมอว่าสิ่งที่เขาทำมันคือสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Batman Arkham Origins นั่นเอง ก็สำหรับเรื่องราวในภาคนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันคือจุดเริ่มต้น เพราะในภาคเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าแบทแมนไม่ได้มีพันธมิตรเลย ไปทางไหนก็มีแต่คนจ้องที่จะเล่นเขาให้ได้ แต่ไม่ว่าจะยังไงนี่ก็คือเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาทำมันจะเป็นสิ่งนอกกฎหมายก็ตาม แต่ถ้าเกิดมองในแง่ของมนุษยธรรม โลกเราก็ต้องการใครสักคนลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้ นั่นจึงทำให้เราพอที่จะเริ่มได้เห็นว่าจริงๆแล้วเขาก็มีคนสนับสนุน แค่มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับภาคที่ผ่านมาเฉยๆดังนั้นเรื่องนี้จึงไม่ใช่ประเด็นที่จะทำให้พล็อตเรื่องมันสนุก แต่เราควรจะไปโฟกัสว่าไอ้พวกตัวร้ายทั้งหลายเนี่ยมันมา fight กับแบทแมนได้ยังไง เพราะถ้าเกิดคุณสนใจในเรื่องราวเหล่านี้ คุณก็จะว้าวเป็นพิเศษเลย ก็จริงอยู่ที่ผมไม่ใช่แฟนซีรีส์แบทแมน แต่กับศัตรูหลายๆตัวมันก็เป็นศัตรูชื่อดังที่เหล่า FC จะต้องรู้จักกันทั้งนั้น ดังนั้นภาคนี้มันก็เลยเป็นเหมือนเรื่องราว service ให้กับคนที่รักเหล่าตัวร้ายในซีรีส์นี้ซะเป็นส่วนใหญ่เราจะได้เห็นเลยว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยมันเจ๋งยังไง แล้วมันก็มีเรื่องราวเป็นมากันยังไง ถึงสุดท้ายแล้วพวกมันจะโดนแบทแมนตบคว่ำหมดก็เหอะ เพราะยังไงพลังตัวเอกก็ชนะเลิศเสมอ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้สนใจในเรื่องราวพวกนั้น แล้วคุณจะมาเล่นเพราะเพียงแค่ว่าอยากจะเห็นตัวร้ายพวกนี้เฉยๆ อันเนี้ยผมก็ขอแนะนำเลย ถึงพล็อตโดยรวมมันจะ feel เดิมก็เหอะ ไอแบบที่พระเอกจะต้องพลาดแต่สุดท้ายก็กลับไปชนะได้เนี่ยธรรมดามากในส่วนเนี้ยแต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องราวอะไรพวกนั้น แล้วไปโฟกัสว่าแบทแมนเนี่ยก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นแบทแมนและต้องมาเจอกับศัตรูคู่อาฆาตอย่างโจ๊กเกอร์มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ถ้าเกิดสนใจแค่เรื่องนั้นภาค Origin ก็ถือว่าเป็นอีกภาคหนึ่งเลยที่สนุกและก็มีเรื่องราวที่ dark ภาคหนึ่งเลยทีเดียว จะว่าไปเขาน่าจะเปลี่ยนชื่อเกมนะ จาก Batman Origin น่าจะกลายเป็น Joker Origin อะไรเงี้ย มาดูกันต่อที่การนำเสนอ อีกครั้งที่ตัวเกมได้นำเสนอฉากของเมืองก็อตทัมเพียงแต่มันได้ถูกออกแบบมาให้ใหญ่มากขึ้นกว่าในภาคซิตี้ซึ่งมันก็ใหญ่พอที่จะเรียกได้ว่าเป็น Open World ขนาดย่อม จนถึงขนาดที่ต้องใช้ Batwing ในการใช้ fast travel กันเลย ในส่วนนี้มันก็สะดวกดีนะ ไม่ต้องร่อนไปร่อนมาให้เหนื่อยแล้ว แต่ว่าอยากจะขับ Batwing เองอะให้เอาไว้ใช้ fast travel อย่างเดียว มันเสียดายของ แต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่ารูปแบบของเมืองในภาคเนี่ยอารมณ์มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกับภาคซิตี้เท่าไหร่ ภาพรวมมันก็ยังคงเป็นบรรยากาศที่dark dark ดูหนาวๆ คือยังไงมันก็เกมเดียวกันจะชัดเลยแทบไม่มีอะไรใหม่ สิ่งที่แตกต่างกันแบบชัดเจนจะมีอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกคือเมืองมันจะไม่ดูทรุดโทรมเท่า เพราะว่าตัวเมืองยังไม่ได้โดนตัวร้ายยึด และก็อย่างที่ 2 คือศัตรูจะไม่ได้มีแค่พวกนักโทษหรือว่าอาชญากร แต่มันจะมีพวกตำรวจมีพวกหน่วยสวาทอะไรพวกนี้ด้วย เพราะว่าพวกตำรวจเขายังไม่ไว้ใจแบทแมนก็เลยเป็นศัตรูกันไปก่อน นั่นแหละครับ คือดูเผินๆแบบภาพรวมแล้ว ผมว่ามันไม่ค่อยต่างกันกับภาคซิตี้เท่าไหร่ ไอของที่มันทำให้รู้สึกใหม่กิ้งเลยเนี่ย มันก็มีเพียงแต่แค่มันไม่ค่อยชัดเจนจนรู้สึกแตกต่าง ไม่ว่าจะยังไง มันก็คงให้อารมณ์เดิม ไม่ว่าจะเป็นพวกพื้นที่เปิดที่มีตึกมีซอกมีซอย แล้วก็พื้นที่ภายในอาคารที่มีช่องแอร์หรือมีชั้นต่างๆ ภายในตึก คือรูปแบบมันเปลี่ยนไป อันนี้ก็ใช่ แค่ภาพรวมมันยังคงเป็นแบทแมนแบบเดิมที่เราคุ้นเคย เพียงแค่มันไม่ทรุดโทรมเท่ากับภาคซิตี้ ในส่วนนี้เอาจริงๆเลยนะ ผมว่าความลึกหรือว่าซอกซอยต่างๆเนี่ย ผมว่าในภาคซิตี้ทำน่าสนใจกว่าเยอะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ตัวเมืองแล้วไปดูอย่างอื่นล่ะ มันจะโอเคไหม อันเนี้ยผมคิดว่าหลาย ๆ อย่างเขาก็ทำได้โอเคเลย อย่างเช่นชุดแบทแมนภาคเนี้ยผมชอบมาก มันจะให้ feel แบบชุดเกราะสุดไฮเทคอะไรแบบนั้น เทียบกับภาคก่อนหน้าก็งง ๆ นะ ภาคเนี้ยตามเนื้อเรื่องแล้วมันมาก่อนแท้ ๆทำไมมันดูไฮเทคกว่าวะ แล้วอีกอันหนึ่งอันนี้ชอบมากนั่นคือถ้ำแบทแมน เราจะได้เห็นเลยว่าในภาคเนี่ยแบทแมนใช้ชีวิตยังไง เก็บอุปกรณ์ยังไงแล้วทำงานยังไง รวมไปถึงในภาคนี้เราจะได้เห็นพ่อบ้านของแบทแมนอย่างอัลเฟรดแบบเต็มๆ ในส่วนเนี้ยผมชอบอะมันเหมือนเป็นฐานทัพไม่ก็ hub ส่วนตัวเลย น่าเสียดายตรงที่มันแทบไม่จำเป็นจะต้องมาเนี่ยแหละ คือถ้าเกิดจะไม่ได้มาเล่นโหมด challenge ก็แทบจะไม่จำเป็นต้องมาเลย ว่าไปก็แอบเสียของเหมือนกันนะเนี่ย แต่นอกจากชุดแบทแมนกับฐานทัพแบทแมนเนี่ย เอาจริงๆ ถ้าเกิดผมไม่ได้มาเล่นด้วยตัวเอง ผมก็แทบแยกไม่ออกว่าภาคนี้มันต่างกับภาคก่อนหน้ายังไง อันนี้คือไม่แปลกเลยที่ถ้าเกิดคุณจะเล่นภาคซิตี้กับภาค Origin ติดๆกัน แล้วคุณจะรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างมัน drop ลง เพราะว่าในภาคซิตี้มันจะเป็นเหมือนภาครวมตัวทีมแบทแมนอะทั้งโรบินทั้งแคทวูแมนอะไรพวกเนี้ยคือว้าวมาก ถึงตัวร้ายเจ๋งๆ มันจะน้อยกว่า แต่ผมก็รู้สึกว่ามันสนุกและก็เต็มอิ่มทุกตัว ส่วนกับภาค Origin มันไม่ค่อยมีอะไรแบบนั้นแฮะ ก็เข้าใจได้แหละว่านี่คือจุดเริ่มต้นของแบทแมน มันก็เลยยังไม่อลังการเท่าไหร่ แต่ในด้านความรู้สึกที่ยังไม่นับเหตุผลน่ะ ยังไงมันก็เหมือนเราถอยหลัง ดังนั้นการนำเสนอในภาคเนี้ยผมเลยคิดว่ามันไม่ค่อยว้าว เหมือนเขาเอาของเก่ามาอัปเกรดคล้ายๆกับ Far Cry 3 ไป Far Cry 4 อะไรแบบนั้นเลย ให้เล่นก็เล่นได้สนุกดี แต่ถ้าเกิดจะให้ happy กับบรรยากาศได้เต็มที่เหมือนกับภาคที่แล้ว อันเนี้ยผมว่าภาคนี้เขายังทำได้ไม่ถึงเท่าไหร่ มาดูกันต่อที่ gameplay สำหรับในภาคนี้แบทแมนก็ยังคงใช้การต่อสู้แบบเดิมที่เป็นเอกลักษณ์ที่เรารู้จักกันในชื่อของ Free Flow Combat ซึ่งมันก็คือระบบการต่อสู้ที่ต้องอาศัยไหวพริบและการ combo เป็นหลัก ยิ่ง combo ได้เยอะเราก็จะยิ่งตีแรงขึ้น ที่หมายถึงเราจะล้มศัตรูได้ไวขึ้น แต่ในส่วนของศัตรูมันก็จะเยอะขึ้น อึดขึ้นแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้น มันเลยทำให้เราต้องใช้ไหวพริบพอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นการสังเกตสัญลักษณ์ในการ parry ไม่ก็ต้องดูว่าศัตรูตัวเนี้ยมันแพ้ทางหรือว่าจะต้องรับมือยังไง ก็ยังถือว่าเป็นเกมที่ยังคงความสนุกในการต่อสู้ได้เหมือนเดิม แต่ผมรู้สึกว่าในภาคเนี่ยการ combo มาทำได้ง่ายเกินไปหน่อย อย่าง 2 ภาคก่อนหน้าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมมีปัญหาที่สุดก็คือผมมักจะ parry แป๊กศัตรูมันอยู่ไกลเกินไปแล้วดันกด parry มันก็เลยหลุด combo ไป แต่ในภาคนี้แม้ว่าศัตรูมันจะอยู่ไกล แต่ถ้าเกิดเรากดถูกจังหวะแบทแมนก็จะพุ่งไปบล็อกการโจมตีได้เลยแบบไม่ต้องกลัวจังหวะมันจะหลุด ในส่วนเนี้ยโอเคมันง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดจะมองในเรื่องความสมจริง ผมว่ามันก็แอบตลก ส่วนในเรื่องการลอบเร้น อันนี้ก็ยังคงเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ยังคงสนุกเหมือนเดิม โดยเฉพาะกับศัตรูถือปืนเนี่ย ในส่วนนี้สนุกไม่แผ่วเลย เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าปะทะได้ตรงๆ แต่ว่าในภาคนี้มันจะมีอุปกรณ์ใหม่เข้ามา นั่นคือเครื่องแจมสัญญาณ จริงๆไอ้เครื่องเนี่ยเอาไว้ใช้ทำลายพวกอุปกรณ์รบกวนสัญญาณที่จะขัดขวางการแฮ็ก แต่ว่าผมไม่สนใจเรื่องนั้นหรอก เอามาใช้ทำให้ปืนศัตรูมันยิงไม่ออกสนุกไปเยอะ ถือว่าเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งเลยที่จะทำให้การลอบเร้นมันสนุกและก็มีทางเลือกเยอะขึ้นกว่าเดิม และอีกเรื่องที่พัฒนาขึ้นกว่าภาคก่อนนั่นคือระบบ Detective ในการเก็บข้อมูล คือในภาคนี้มันจะมี moment ให้เราเก็บข้อมูลจากที่เกิดเหตุเยอะมาก ไอ้แบบที่เราต้องสแกนพื้นที่ให้ครบ 100% น่ะ เพียงแค่ในบางครั้งเราจะต้องค่อยๆ กรอภาพโฮโลแกรมไปแบบช้าๆ แล้วก็สังเกตให้ดีว่าส่วนไหนของโฮโลแกรมที่เราสามารถเก็บเบาะแสได้บ้าง ในส่วนเนี้ยใครที่ชอบเก็บรายละเอียดคือชอบแน่นอน แต่กับใครที่ใจร้อนอยากจะรีบไปตบศัตรูก็อาจจะรู้สึกว่าในส่วนเนี้ยมันน่ารำคาญไปหน่อย และเรื่องต่อมาที่นับว่าเป็นจุดขายของภาคนี้เลย นั่นคือการต่อสู้กับบอส เพราะว่าในภาคนี้นับว่าเป็นภาคหนึ่งเลยที่มีบอสเยอะที่สุด และการต่อสู้กับบอสแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกัน คือมันจะไม่ใช่แค่เตะเตะต่อยให้ชนะ ตอนเล่นจริงมีอะไรที่เราทำได้แล้วเราชนะเราก็ต้องทำให้หมด ผมยกตัวอย่างอย่างบอสตัวหนึ่งเลยที่ผมชอบมากนั่นคือเดสโตกับบอสตัวเนี้ยผมตายกับมันเยอะมากเพราะไม่รู้ว่าจะสู้ยังไง มันมีทั้งท่าที่เราหลบไม่ได้และก็บล็อกไม่ได้เยอะไปหมด แล้วจะทำยังไงดีอะแต่พอใจเย็นๆแล้วมาสังเกตดูดีๆ ผมก็เห็นว่าอ๋อบอสมันก็ parry เราได้เหมือนกันนี่หว่า งั้นลองไม่โจมตีมันเลยดีไหม แล้วรอ parry อย่างเดียว และพอทำแบบนั้นมันก็ได้ผล ทั้ง parry ทั้ง quick time event โคตรมันและโคตรสนุกเลย ซึ่ง moment แบบเนี้ยมีทุกบอสครับ แถมไม่เหมือนกันอีกด้วย ถือว่าเป็นเกมหนึ่งเลยที่มี boss fight สนุกมากแล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไป และนอกจากบอสที่เราต้องซัดกันตามเนื้อเรื่องแล้ว ภายในเกมนี้ก็ยังมีบอสที่จะเป็นเหมือน side mission ให้เราต้องสู้ เพียงแต่การต่อสู้มันจะไม่ใช่การเข้าไปสู้กันแบบตรงๆ แต่มันคือการตามล่าแล้วก็หยุดยั้งแผนการที่มันกำลังจะทำยกตัวอย่างเช่น Enigma ที่มันจะทำการติดเครื่องรบกวนสัญญาณไปทั่ว map หน้าที่ของเราก็คือไปไล่ทำลายไอ้เครื่องพวกนี้ให้ครบ เริ่มต้นจากการไปแฮกเสาสัญญาณ เพื่อที่จะทำให้บน map มันแสดงว่าเครื่องรบกวนพวกนี้มันซ่อนอยู่ตรงไหน จริงๆแล้วในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิด fast travel ในจุดนั้นไปด้วยในตัว เพราะถ้าเกิดไม่ทำในจุดนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะใช้งานแบทวิงได้ และถ้าเกิดเราเปิดสัญญาณเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ไล่เก็บเบาะแสและก็หาฐานทัพของมันให้เจอ เพื่อที่จะตามไปตบเกรียนมาในฐานะอาชญากรคนหนึ่ง ซึ่งไอ้บอสพวกเนี้ยมันมีเยอะมากพอๆกับบอสหลักเลย และพวกมันก็ยังมีเนื้อเรื่องมีเรื่องราว และก็วิธีการรับมือที่แตกต่างกันออกไป ในส่วนนี้ถ้าเกิดใครไม่รีบเล่น ผมก็แนะนำว่าให้ทำให้ครบ ทั้งสนุกทั้งได้ของตอบแทนแบบคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น EXP ที่เอามาใช้ในการอัพโน่นนี่นั่น รวมไปถึงโหมดต่างๆ และด่านต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาในโหมด Challenge แนะนำเลยว่าให้เล่นซะ แล้วคุณจะรู้สึกคุ้มแน่นอน ก็โดยรวมแล้วนี่ก็คือแบทแมนที่ถือว่าสนุกกว่า 2 ภาคที่ผ่านมาในเกือบทุกด้าน gameplay ในเนื้อเรื่องหลักก็สนุกท้าทายมีรายละเอียดที่แปลกใหม่ โดยเฉพาะกับการต่อสู้ที่สนุกมากขึ้นจนแทบไม่อยากจะไปทำอย่างอื่น แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่นซีรีส์นี้เลยแล้วกำลังอยากจะลองหามาเล่น ผมก็แนะนำว่าอย่าเล่นภาคนี้เป็นภาคแรกเพราะเพียงแค่ว่ามันเป็นเนื้อเรื่องเริ่มก่อน เพราะถ้าเกิดคุณมาเล่นภาคนี้ก่อน คุณก็อาจจะรู้สึกว่าในภาค Asylum กับภาค City มันจะดูจืดไปเลย ดังนั้นเล่นเรียงไปตามปีที่มันออกอะดีแล้ว เอาจริงๆ แค่แบทแมนชุดมันเท่กว่าภาคที่แล้ว ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ตัดสินใจได้แล้วด้วยซ้ำไม่ต้องไปสนใจพวก gameplay อะไรแบบนั้นหรอก มาดูกันต่อที่กราฟิกและ Performance ถึงแม้ว่านี่จะเป็นภาคที่ออกมาที่หลังภาค City แต่ในด้านกราฟิกหรือว่าแอนิเมชันอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าแทบจะเหมือนกันเดะเลย ก็นั่นแหละ ถึงแม้ว่าคนทำเขาจะเป็นคนละทีมกัน แต่ผมคิดว่าเขาก็น่าจะส่งต่องานให้กันในเชิงสานต่อ เพราะบอกตรงๆเลยว่ามันแทบจะไม่ต่างกันเลย ถ้าเกิดไม่นับเรื่อง gameplay ซึ่งสำหรับปี 2013 ผมคิดว่ากราฟิกแบบเนี้ยมันเริ่มตกยุคแล้วนะ เมื่อเทียบกับเกมปีเดียวกัน คือถ้าเป็นภาค City ที่ออกมาในปี 2011 อันเนี้ยผมว่าโอเคเลย แต่กับภาค Origin ผมว่ามันเริ่มที่จะล้าหลังไปแล้วในด้านกราฟิก แต่เอาจริงๆเลยอะถ้าเกิดมองดีๆ ผมว่าภาค City มันสวยกว่าอีกนะ พวกฉากหิมะหรือว่าฝนตกมันทำให้เกมสวยขึ้นเยอะเลย แล้วอีกอย่างที่นับว่าเป็นข้อเสียของภาคนี้ก็คือบั๊กที่เยอะไปหมด ไม่ว่าจะเป็น T-pose ของศัตรูที่ทำให้เกมดูตลก การชนกันของฟิสิกส์ที่ทำให้แบทแมนชักกระตุกจนผมต้องแอบขำ แล้วก็อาการเกมล่มที่มันล่มบ่อยมากโดยเฉพาะเวลาที่เปลี่ยนพื้นที่ฉาก โดยรวมแล้วถือว่าเป็นภาคที่บั๊กค่อนข้างเยอะเลย เป็นอีกเหตุผลว่าทำไมผมถึงทำภาคนี้ออกมาช้าเหลือเกิน นั่นก็เป็นเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยแหละ หลุดบ่อยเยอะเกินจนตอนแรกเกือบจะเลิกทำไปแล้ว ไว้กับภาค Arkham Knight เนี่ยผมคิดว่าผมหนีไปเล่นบนคอนโซลดีกว่า ถึงมันจะล็อก 30 เฟรมแต่อย่างน้อยก็ไม่น่าจะมีอาการเด้งหลุดอะนะก็ถือว่าเป็นภาคที่อะไรๆก็ดีไปหมด แต่ในเรื่อง performance กับกราฟิกก็ถือว่าไม่ได้น่าสนใจสักเท่าไหร่ สรุปแล้ว Batman Arkham Origins เนี่ยถือว่าเป็นภาคที่จำเป็นจะต้องเล่นไหม ส่วนตัวนะ ผมคิดว่าไม่ต้องเล่นเลยก็ได้ ข้ามไปเล่นภาค Arkham Knight โน่นเลย อันนี้น่าจะรู้สึกว้าวมากกว่า เพราะเท่าที่เห็นภาคโน้นมันมีอะไรเจ๋งๆเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพที่สวยขึ้นแถมขับยานพาหนะได้แบบจริงจัง แค่นั้นน่ะผมว่ามันก็น่าเล่นแล้ว แต่ถ้าเกิดใครไม่ติดในเรื่องที่ผมว่าไป ผมก็คิดว่าภาค Origin ก็เป็นภาคหนึ่งที่อย่างน้อยๆ gameplay มันก็สนุกถึงพวกเนื้อเรื่องกราฟิกการนำเสนอจะไม่ได้ว้าว แต่ gameplay ก็ถือว่าสนุกกว่าภาคที่แล้วอยู่พอสมควร เพราะงั้นในส่วนนี้ก็ต้องตัดสินใจกันเอาเองแล้วล่ะครับ ว่าคุ้มไหมว่าถ้าเกิดจะซื้อมาเพื่อเล่นแค่ความสนุกโดยที่อาจจะไม่ได้รู้สึกแตกต่างกับภาคที่แล้วเท่าไหร่ ถ้าเกิดถามผมแบบนั้นก็ตามนั้นแหละครับว่าไม่ต้องเล่นก็ได้ และสำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่น Batman Arkham Origins กันมาก่อนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับภาคนี้บ้าง อย่าลืมมาแชร์ความคิดเห็นลงกันในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ก่อนอื่นขออภัยก่อนเลยนะครับที่ภาคเนี่ยทำออกมาช้าไปเป็นเดือนเลย เพราะอย่างที่บอกไปว่าภาคเนี่ยมันเด้งหลุดบ่อยเหลือเกิน แถมการได้ทำคลิปแบบคอนเทนต์ยังไงมันก็ง่ายกว่า แต่ว่าในตอนเนี้ยไฟในการทำรีวิวเริ่มกลับมาแล้ว ยังไงก็รอติดตามภาค Arkham Knight ที่เป็นภาคสุดท้ายกันได้เลยเร็วๆนี้ คิดว่าไม่น่าจะต้องให้รอนานเกินไปแต่สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้ คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ